สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่สุขคนครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผมทั้งไม่ในเก่าที่เข้ามาติดตามรับชมสันหาเลาะทุ่งนานะครับผม วันนี้ก็ค่ำๆครับผม ตกปลาไหลไว้ครับผม เจ้ากับผ้ามัดรุ่นก็ได้ไปตัวนึงครับผม ฟังสวยๆมาเกี่ยวเงียไว้ครับผม บ่รู้ว่าจะมีผลงานหรือเปล่าครับพี่น้อง <laughs> หกโมงแล้วครับตอนนี้ครับผม ตะเว้นก็ได้รับฟ้าไปแล้วนะครับพี่น้อง บรรยากาศดีครับผม แต่มาติดตามมึงกัน ว่าสิเอาปะ มีห้อยกินอยู่ ห้อยกินแต่ยังไม่ได้โต โอ้นก นกเพียบเลยครับพี่น้อง <laughs> ติดตามเบิ่งน้ำกันลุ้นน้ำกันครับผมเอาบ่เอา ว่ากินก็สิเก็บตัวครับผมแต่ว่าได้ก็ได้ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผมทั้งใหม่ทั้งเก่าครับผมก็มาติดตามรับชมก็ มีกำลังใจให้คลิปไปเรื่อยๆแล้วครับผม เริ่มมืดแล้วครับพี่น้อง ตึงน้อยๆนะครับพี่น้อง นี่ โอ้ อืม บอยู่นะครับผมตัวไม่ใหญ่ครับผมปลาไหลกินกลางเว้นครับผม ปลาไหลกินกลางเว้นครับ นี่หลังนี่ก็กินนะ เออ น้อยกินครับผม เป็นปลาไหลน้อยครับพี่น้อง ปลาไหลกินกลางเว้น ปลาไหลน้อย ตัวใหญ่ โอ้หลังนี้จูบเลยครับพี่น้อง หลังนี้อยู่นี่ครับผม เบื้องหลังนี้นะครับพี่น้อง หลังอยู่นี่ครับ อยู่นะครับพี่น้องอยู่นะครับ สู้สู้ครับผมสู้ครับ สู้ครับพี่น้อง สายแลนครับผมสายแลนครับ มีรุ่นแล้วครับพี่น้องมีรุ่นแล้วครับหลังนี้ เบิ่งน้ำกันครับผมว่ามันใหญ่มันไหนครับ เดี๋ยวผมดึงให้เบิ่งครับพี่ โอ้โห โอ้โห อยู่นะครับพี่น้องโอ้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  โอ้ยงามอยู่ครับพี่น้องเอาละครับ พัดตืมกันอีกแล้วครับผมแรงครับผม งามอยู่นะครับพี่น้อง เอาแล้ว บ่ผิดหวังครับผม มาแล้วครับหนึ่งตัวครับผมเย็นๆครับผม <laughs> บ่ผิดหวังครับพี่น้องตัวหนึ่งแล้วครับผมมือนี้ครับผมย้ำแรงครับผมคำๆ แก้มือได้สำเร็จครับผม รุ่นกันต่อครับผม สองหลังสุดท้าย มาแล้วครับผม <laughs> ได้พัดแล้วครับผมแรกนี่ก็ได้ ตัวนี้มันกินอยู่ครับผม ว่าอยู่ เศร้ากินโอ้ยจังไหนนี่ครับผมกินนะครับผมกินนะครับมีห้อย ห้อยดึงนะครับผมนะ ห้อยดึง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 เบิ่งกันนะครับผมอยู่บ่นอนครับพี่น้อง มาหล่นเบิ่งน้ำกันครับผม ไงบ่ตัวนี้ คือกินหลูดแล้วหลูดอีกนะครับพี่น้อง คือมันหลูดดีแต่ห้อยดึงเสียก เสียกยุบไปหลายครับพี่น้อง จูบมือขนาดครับพี่น้อง จูบ สุดยอดครับพี่น้อง โอ้โห ขึ้นนะครับพี่น้อง โอ้โห ดักครับพี่น้องลงหูดัก โอ้โห ดักครับพี่น้อง เห็นบ่ เสียกของมันก็ เงา อุกอักอุกอักอยู่ครับพี่น้อง จากเบอร์หกสิบนะครับนี่พี่น้อง มันออกไปทางไหนของมัน โอ้ปลา ปลาคอสวบ ออกมาทางนี้ครับ ขุดน้ำเบิ่งครับพี่น้อง ไปทางไหน ลุ้นก่อนครับพี่น้องลุ้นไปก่อน <laughs> ขึ้นบ่ ดึงลงไป ดึงลงไปก็นิ่งครับพี่น้อง ต้องมีเหล็กแง่ใหม่หรือทางตากครับ ไม่ขึ้นง่าย เหมือนว่ามันดึงกันไปแล้วมันขัดครับพี่น้องผมว่า ดึงแล้วมันขัดเนาะ ขยับเลย ขยับเลย นิ่ง ยุ่งแล้วบัดนี้ โอ้ โหงามเติบอยู่โอ้นี่ ขึ้นมาเด้อลูกเอ้ย คำหลายยุงเด้อบัดนี้ อยู่คักหลาย โอ้ โอ้ขาดครับพี่น้อง เบ็ดหักครับพี่น้องโอ้โห เบ็ดหักไปเลยครับ อืม <laughs> พอได้ซ้ำครับพี่น้องโอ้โหเสียดายครับ เบ็ดหักครับหลังนี้ โอ้โหเบ็ดเบอร์สิบสี่นะครับหัก โอ้โหเสียกว่าขาดแล้วเบ็ดหักครับ จบเลยครับผมเสียดายตัวเดียวครับผมเบ็ดหักครับตัวนี้โอ้อุตส่าห์กินครับผม เบ็ดหัก พลาดครับผมเข้ามาฝากไลค์ฝากแชร์ครับผมฝากช่องสรรหาเลาะทุ่งนาด้วยนะครับผม <laughs> ตัวเดียวนี่นะครับ กินสองนะครับผม <laughs> หักครับหลังนี้โอ้ เอาบุคืนครับผมหัก เบ็ดหักจะหล่อครับหลังนี้ครับผมโอ้กันนะพบพ่อกันไหมครับผมกราบสวัสดีครับผม โอ้เสียดายครับพี่น้อง